โอ้โหมันเอาสเกลมากลางเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวสเกลออกขวด เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไม่ได้หลอกกูใช่ไหม
บนสอง
ไม่ได้หลอกกูใช่ไหมเนี่ยสเกลออกขวดเนี่ยฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BoxSkin Gaming นะผม
ฆ่าเลย ฆ่าเลยคีปอ่ะ
สำหรับวันนี้ก็มี quest ใหม่นั่นเองคือเอาคอง
กูใน
เลเวล6ก็
เอานะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้รับอิทธิพลจากการที่เปลี่ยน
โอ้โหเฮียได้ผิด
ulti ใหม่แล้วผมสำหรับ Bushwhack ตัวนี้ ถ้าจะบอกว่าโกงไหมผมว่าไม่โกงนะเพราะว่า มันคือการตี เขาเรียกว่าอะไรเป้าหมายแค่เป้าหมายเดียวนะครับผม
ได้ทีนึงนะ
ซึ่ง
ได้ตายได้
ฮีโร่ปกติคือเราก็ไม่ได้แบบว่าเราจะตีรัวขนาดนั้นอะเข้าใจไหม เหมือนคองเนี่ยมัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อ้าว เหี้ยกูยังพูดไม่จบเลยบอดลาไปครับ1 นาทีเอง แต่ถ้าบอกว่าโกงไหมมันก็โกงอยู่นะเพราะการที่แบบ เรียกว่าอะไรอะ พอเราได้ของปุ๊บมันก็ขึ้นไป2เลเวลแล้วไง เลเวล6ไปเลเวล8เลยเนี่ยน่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวสเกล กูว่าเราอาจจะได้สเกลก่อนเอาคองแน่เลยวะ ออกไปนี่ครับ
เออเดี๋ยวไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเบ้
ไม่ใช่ละ
อะไร
ตาย
เอาไปในนี่ครับ
กูเห็นแล้วถ้าเกิดตันผิดกูดักมึงอีกตัวอีก
เกือบไม่รอดแล้วกู
สเกลไปบนสเกลไปบน
ตันผิดกูตัวอีก ได้รูนด้วยนะ
อ๋อ
โอเค
โหไอสัตว์เอ้ยโคตรเกรียนเลย
เลนล่างมีเป็นแรมเพจนะครับผมที่ล็อกถึงป้อมเลยนะ
เออเอาเลยเดินเลย
เขาโหดจริงว่ะ
มันหนีมึงไม่ได้นะ
มีเพื่อนบอกสเกลได้รูนะครับ
ไอสัตว์มันป้อมไม่ยิงอะดิ เดินกลางมาดิ นั่นไงตีติดสตันหมด
ตายวะน่ะ
แป๊บ โหมึงเรียกกูไปแก๊งอย่างนี้แล้ว
ศัตรูหายไป
ได้แต่กูขอเวลเอามึงไม่วิ่งมา
กูจะได้ไหมคองกูเนี่ย เฮ้ย มาแล้วโดดทั
ไอ้นาเฮีย
นอ้าวหันกลับมาตีครับ
นั่นไงตีติดอีกอะ ไอ้เฮียมันตีติดเองด้วย
หันกลับมาตีครับผมสโลว์ไปได้ครับผมจังหวะนี้
ขอเวล
เอาเรื่องอยู่
เฮ้ยมันปรับใหม่โคตรเกรียนแล้วไอตัวเขียน
เอายังไงเนี่ย
เฮ้ยแต่มังกี้มีนะ
เฮ้ยเอาได้เนี่ยเอาได้เนี่ยหลังมึงเนี่ยเอาหลังดีกว่า
ไม่
และเพจ
มีตัน
มังกี้ดีกว่า
เกรียนจริง
ไม่มีตัน ไม่มีตัน
ไม่มีตันก็ฆ่าได้ชิบหาย
ดีเลย เอาดิ
กลัวอะไรล่ะ กลัวอะไรล่ะ โอ้ยสัตว์เอ้ย ดีโอ้เดี๋ยว ไอสัตว์ตะเกาอย่าพึ่ง
มันแคะมึงอยู่นะ
เดี๋ยวก่อน
โอ้โหแรมเพจล็อกมา
ไป
โอ้มาแล้ว
จากไหน
แล้วกูเฮีย
หลังกู
นั่นไงเฮียโดนล้อม
โอ้ไม่ไหวว่ะแม่งมาเยอะจัดอะ
ก็ 3ตัวเยอะ
เดี๋ยวเรื่อยๆกว่าแป๊บนึง
กูจะได้รองเท้าแล้วให้กูได้รองเท้าก่อน
เฮ้ยมันทีมมันไล่โหดเกินไปว่าไว้เฮีย
มาเอาเลือดที่กูเลย
โอ้ยมังกี้แม่งเดี๋ยวไม่ damage
ดับเบิล ไม่ค่อยอยากจะบวกเลย
เดี๋ยวเรารีบทำภารกิจเราดีกว่าวะ
ไอ้เหี้ยมึงจะเอาเหรอ
เอาเวล6กันนะครับ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนั่นก็ล็อก
มาแล้วมาแล้ว
รีบเวล6 รีบเข้าคลองดีกว่า
เอาของกินไปอ่ะ
ทีมผมค่อนข้างเล่นดีนะ
เฮ้ยทุบธรรมดาก่อนใจเย็น
ไปครับผม
ดูดิมันติดอีกอะ
ขอบคุณครับ
ตี
เฮ้ยมังกี้
มาแล้วในป่า
ไปครับ
ดับเบิล
โอ้ย
โอ้โหไอสัตว์
ได้ไปเนี่ยไอ้เหี้ย
บังอยู่ โอ้ย
เฮ้ยกลับก่อนกลับก่อนไปเฮ้
ตาย
ตีครับตีไป
ไอ้เหี้ยกับตาย
ควยเลนบนแม่งเนียนที่หายเลยเลนล่างแม่งโคตรลำบาก
ไหวปะวะ
ไหวว่าไอ้สัตว์แรมเพจเกรียนเกิน
โอ้ยเหี้ยรัวๆอุ้ยสัตว์ไม่ไหววะเดี๋ยว เราเลทมานานนะครับ5 นาทีแล้ว
นี่ยังไม่มีต้นเกมนะเฮียกลางเกมมึงเอ้ย
ได้อยู่
กูซ้อนแทบไม่ทัน
ได้อยู่ครับตีไปก่อน
ระวัง
ตันไม่มี
โอ้ย
โจมตี
เหมือนผมจะไม่เซียนเท่าไหร่นะ
ไม่มีดัด มึงจะเอาเหรอกลาง
แต่ได้ครับผมได้อยู่
ฮะตีคอง ใครวะน่ะ
เสียยาไปขวดหนึ่งนะครับผมสำหรับการเอาของรอบนี้
บัตรแบง
คือปกติมัน
โจมตี
เอาวะเดี๋ยวกูลองสตาร์ทดักดู
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไม่ต้องเสียยาก็ได้เลือดเราจะเหลือประมาณ 100อ่ะ
มังกี้ไป มังกี้จะไปเก็บรูนมาดิ
เย็นเย็นจะเย็น
มังกี้จะไปเก็บรูน
จากการที่ผมดูเขาเล่นนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาปั๊มยาเลยยังไง
ไอสัตว์ได้รูนด้วย ควยเถอะ
แต่ก็โอเคครับผมสำหรับ6
ระวัง
นาทีเราของนะ พอเลเวล6เราของปุ๊บแม่งเวลมันเด้งไป2เลเวลเลยเว้ย
ไม่ค่อยอยากปะท้ากับมันเลย
ซึ่งได้เปรียบมากครับสำหรับต้นเกมแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปแก๊งเลนอื่นต่อเลย เพื่อการเสียเวลา
กูไม่ค่อยอยากจะปะทะไหวเหี้ยมัน skill แรง บอกตรงๆ อ้าว
เอาดิ
เลนไหนอะครับ
เอาดิ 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 ได้ครับผม เฮ้ย
ถ้ากู stun เนี่ยมันเอามึงแน่ๆเชื่อกูป่ะ
เกาสโลไปครับผม
เอาดิ
ได้อยู่ได้อยู่
ลามาแล้วอ่ะ
เออแน่นอน
ได้ตัวหนึ่งนะเมื่อกี้
เอาดิ โอ้โดนไหม
โห
ดักอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเรารีบไปแก๊งรัวๆเลยครับ โทเค็นอยู่3 นาทีนะ ทันไหมวะทันไหม้วะ
โอ ย
ทันไหมวะ
ตันแล้ว
เปิดดัตครับผม skill 1ไปครับได้ครับ
ตายปะวะ เออเนียน
เอาอาจจะได้อีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวนึง
อาจจะได้อีกตัวหนึ่งสวยครับผม double tap
สเกลบนเนียนเลยว่ะ
ปล่อยมันปล่อยมัน
เวล 8ด้วย
เวลาเอากลางเลย
กูไปรีก่อน
เดี๋ยวเราป้อมกลางต่อสกอร์ตอนนี้ 5-4 ตาย 0นะครับผม
เดินยาวๆละ
ถือว่าทีมผมเล่นได้โอเคนะสนุกเลยเกมนี้
ไอเทมพร้อม ที่เหลือเก็บตังค์รอบิง
ไอเทมต่อไปผม ทีมเขามีดัมเพจ
ลาจะฟาร์มเปล่า กูจะได้ลากไว้ให้
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
มา สเกล ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผมจะออกนูหรือเปล่า
ฟาร์มก็ลากเอง
skill ค่อนข้างแรงนะ ผมจะหาของเพื่อมารีครับผม
เอาดิสอนดิเฮ้ยบอดแว็กบวกบอดแว็กกันสวน
เฮ้ยเรียบร้อยครับผม
กันสวน มึงยิงมัน 3 ทีก็ตายแล้ว
ดีอยู่ โอ้ยเฮีย
ตันให้แล้ว
เกม นี่เป็ด ไม่ยอมครับ
กดดันแล้ว
ไม่ยอมครับ
กดดันแล้ว ตะโอ้โหขอโทษ
ไปไหนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยหลงทาง สัตว์หลงทางเลยตอนนี้เนี่ย
กูขอโทษพิน
โอ้โห
ฆ่าไป
แล้วผมก็ไม่ได้คืนด้วยนะ
แรมเพจล็อกโอเนี่ย
แย่แย่แย่เอาป้อมกลางเลย
เอาดิ กูรอซ้อนอ่ะ ไม่รู้แรมเพจรอล็อกเปล่า
ผมว่าแล้วเชียวแม่งออกโนจริงด้วยเหี้ย มีประโยชน์มากกว่าวะ
กูว่ามันซูมกูแน่ๆเลย
skill 3ค่อนข้างโกงเหมือนกันนะครับอีกหนึ่ง skill
บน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 
ซึ่งเวลาเราใช้2 skill แรกนะพอเราโจมตีปุ๊บแล้วติดคีย์อะ
ล็อกเป้าบน ไม่
skill 3มันจะ cooldown เสร็จพอดีเว้ย อย่างแบบเนี้ยปุ๊บเนี่ย
ถือว่าดี
cooldown 9แต่พอเราตีปุ๊บ
อย่าดึง
นะเดี๋ยว1
ดูเวลาดิ
โทษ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  ไอ้เหี้ยเอ้ยกู กำลังบรรยายให้ user ฟังซะหน่อย
ทันไหมเนี่ย
บวกแล้วบวกเลยบวกเลย ไปแล้วครับผม ตีไปดิตีไปดิ
มันเจ้ากู
เฮ้ยลบตีไปดิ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 สวยอุ๊ย
คอยสตาร์ทให้อยู่นะเดี๋ยวเลือดมานาเก้า
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
กดตาร์ทละไม่อยู่สเกลไม่อยู่
อ้าวโดนไปดิโดนไปดิ โดนครับผม อีกตัวหนึ่งอ่ะเปิดดัตดีกว่า จินตนาการล้วนๆสวยสวยสวย
รอสตัน
มันมากมันมากเกมนี้บอกเลย
รอตันอยู่นะ รอตันหลังนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยว เอาดิเอาดิบวกดิ
เอาดิ ยิงดิ ตายเปล่าไม่ตายสเกลมาแล้วกูไปก่อนละ
เดี๋ยวกูเดินตีคลิปกูเดินตีคลิป
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
นิดเดียวเองอ่ะ
สเกลมาแล้วกูไม่มีดัต
ระวัง
กูมีดิ เฮ้ย
นั่นไงมันเอากูก่อนไงสตันให้แล้ว
เฮ้ย skill หนึ่งดิโอ้โห
ไอ้ที่มึงรีบกดดัตไปอ่ะ
โอ้โหกู skill หนึ่งไม่โดนว่ะ
สตันได้ก่อนเผื่อสเกลตี
ถ้าใครอยู่คลิปนี้จะเห็นแล้วกูกด skill หนึ่งรัวๆไม่เคยโดนตัวเลย
เฮ้ย
ดีนะมันฆ่าเพื่อนเราไม่ได้
เหี้ยเอ้ยกูลำบาก
อ้าวยังไม่ได้นูครับ เดี๋ยวเท่าไหร่วะเนี่ย900 300ครับผม
กลัววะ
ทันปะวะ ของกูแม่งอี
ป่วยเอ้ย
กครึ่งชั่วโมงถึงเร็วๆเร็วๆบวกก่อน
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวสดสด
เรียบร้อยครับผมได้มาอีกหนึ่งตัวครับ
ได้เยอะได้หมดนั่นน่ะ ได้หมดนั่นน่ะ
ได้หมดหาเลยกูเห็นอยู่ตัวเดียวเนี่ย
เนี่ยอีกตัวหนึ่งแมกนัสติกเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวหนึ่งนี่ไง
ลาเดี๋ยวลาลาเออ
สวย ไหนวะไหนวะ
โอ้โหยังไม่โดน
โหสไลด์ลง
เย็ดแม่
ได้บิงละ
เอาป้อมดีกว่าวะ
เลนล่างอ่ะมึงว้าไปดันไอ้ว้าไปกันเลย
ไม่ไปอ่ะ
ตามไม่ทันนะมึง
ตามไม่กลัวกลัวไม่ไป <laughs> มึงเปิดกูทันตลอดอะ ขอให้บอกครับผม
มันมีบล็อกอะกดดัดดิ
แล้วกูมีแต่วาร์ปเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่มีดัดเลย กดดัดดิ
เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเอ้ยสวยครับผม
ควยมันเดินมาขนาดนั้นแล้วเหี้ยมึงต้องกดละ
double mission ก็มา ขออิ่มแล้วงานเกมเนี้ยบอกเลย ตีไปครับ ไป เอา
เอาค่ะ
โอ้โหกูสาบานกูไม่เห็นเพื่อน <laughs>
พวกกูยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลย
สัตว์ โอ้โหจะได้ไหมเนี่ยอีมเนี่ย
ตายแล้วมาดันต่อ
ตามเพื่อนไม่ทันเฮ้ยเฮ้ย
กูว่าแล้วไงตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยเพิ่งดิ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 
เอาดิเอาดิ
พยายามอยู่เนี่ย
โอ้โหโดนระเบิด
โห มึงก้าวตัวเองอย่าเพิ่งดี ยังไม่ทันอิ่มเลยเนี่ย
สเกล อยู่ไหน
โหกูรู้สึกเกลียดแอนตี้มังกรมากเลยวะ
สเกลตาย ว่ามันปรับให้อ่อนลงเว้ย
เฮ้ยเอาดีเอาดีดิตันหน่อย
เออตายแล้ว
สวยครับผมโอ้โหกูจะอิ่มแล้ว
เฮ้ยกลับ
กูว่ากูต้องออกคาราแดงมาล้าแล้วมั้งเนี่ยฮะ
อ่ะ สเกลซูมกูแน่ๆ
คองเกิดยังวะคองยังไม่เกิดครับดีไป เฮ้ยเดี๋ยว
เอานะ
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรบินวะยังไงยังไง
PPI เอาดิ
ตี ตีชุบครับผม
สเกล
อ๋อสเกลสเกล สเกล
เฮียไม่มีมานา
อ้าวกูรู้มึงจะตัน
บิงทำไม
โอ้โหไอ้สัส
กูงงบิงทำไมมันไม่มีมานา
โถ่เอ้ย
เชื่อกูแม่งน่ากดอันติอยู่
เจอเลยกู
กำลังง้างขยมอยู่ตอนนี้ตึมตึมตึม
เดี๋ยวกูไปเอาคองรอก่อนแป๊บนึง
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยมีการปรับวานด้วย
เอาคองก่อนเอาคองก่อน
อ๋อเหี้ยกลับก่อนรีก่อน
โอ้โห
เออเห็นละ
เฮ้ยเฮ้ย เลนบนเริ่มไหลแล้วผม ทีมผมยาวเลยอะตอนนี้แม่ง ฆ่าแบบไม่ยั้งอะ ออกบล็อกหัวมาลามึงต้องออกบล็อกเองเนี่ยนะ
ออกบ้องกูก็งงสักแป๊บ
อ๋อออกบ้องไอสัตว์กูนึกว่าบล็อกไอ้เหี้ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
จบเลยดีกว่ามั้ง
รีเลือดกัน จบเดียว
เกมนี้ผมว่าคงไม่ได้อิ่มแล้วจบเลยดีกว่าวะ
มีตีพอดี
นี่ไงทันปะเนี่ย
เอาอีกอะปากหวานอีกอะปากหวานเฮี้ยๆอีกอะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไอ้เหี้ยเพื่อนเขาปากหวานก็ไปด่าเขา
ระวังไม่นัดสี่เพื่อน เออมันเคลียร์ป่าดิ
เอ้ย
เฮ้ยบิงรอบิงก่อน
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ
ดีเลย บิงดีเลย
วิ่งดีเลยดีเลยเหี้ยเลยตอนนี้
เอานะเอานะ เอา เอาดิ สัตว์โคตรสวย
โอ้โห
แซ่บเลย
โอ้โห ไอชื่อที่ขึ้น5ตัวนี่คือไม่มีชื่อกูได้ค่าเลยนะฮะ ขออิ่มเถอะนะ เดี๋ยวผมว่าเกมหน้านี้จะ เล่นนั่นดีกว่าวะ บอมบาเดียนนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เขาโหวตกันมาว่าแม่งโกงที่สุดเลยสำหรับ 4.0 นะครับผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเยี่ยมแม่งมาทุก
โอ้โห
ชัดเลย ไปละเอาได้ปะวะ ถ้ากูเอานี่กูตายมีสิทธิ์ตายสูงเลยครับเนี่ย
พี่กินแม่งสูมลาด
ตีไปดิตีไปดิตีไปดิ
เฮียสามบิน
ตีไปดิ ไหน กูไม่ได้อินจริงด้วยครับ
Champion of
เกมนี้ก็คาบ11ตาย0นะครับผมซีดไป11ตัวก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม